เรื่องทางนี้บ่พากันมากินนะพากันไปแหย่กินอยู่ทางนั่นเนาะ มามาก่อนค้ำมา เฟียงก่อนเดียวกันเลยเนี่ย <laughs> เอามาพารวยมามากินทางนี้แล้ว พากันไปแหย่กินอย่างอยู่ทางนั่น พนักงานตักขี้งัว <laughs> งัวราคาบ่ปานใด ขายดีมันขายขี้งัวนี่แหล้ว <laughs> ตากไว้ให้มันแห้งหุ่นกองเจงเพ่งอยู่บ่มีเวลากอก แต่ละเสาก็ใส่เวลาตักโดนเติบเพราะว่าปล่อยเพิ่นออกมาข้างนอก ปล่อยอยู่ในบริเวณเนี่ย กินแล้วก็ขี่ขี่แล้วก็กิน แต่ว่าเฟียงมีให้กิน เฟียงมีให้กินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง มือละสองก้อน ใส่ห้างไว้เสาก่อนแล้งก่อน สวยๆมากับปล่อยลงทงแล้วมันทีนี้ไปหากิน หากินหญ้าแห้ง <laughs> สวยๆมากับปล่อยลงทงหากินหญ้าแห้ง บ่ายสองกับพากันหันหลังกลับบ้านสันตัวบาทที่นี่ อากาศร้อนปล่อยแต่เช้า อากาศเริ่มร้อนแล้ว เสียงกระโลง เสียงกระโลงคุณหนูนาก็ได้บุญนี่โปงเลงโปงเลงอยู่